หน่อยนะครับ จะมาพร้อมส่งมอบกับรถ Hijet สีเขียวมิ้นท์เทอร์โบคันนี้เลย ออปชั่นท็อปสุดของทางโชว์รูมเรานะครับ ก็คือในรุ่นนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปหลากหลายสีเนาะแต่สีเนี้ยจะได้รับความนิยมที่สุดก็คือเป็นสีเขียวมิ้นท์เพราะว่ามีความน่ารักแล้วก็เหมาะกับการตกแต่งนะครับ อย่างเช่นคันนี้เนี่ยของผมจะเป็นรถเตรียมส่งมอบนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีราคาพิเศษ แล้วก็มีรถเลย ตรงนี้ผมจะอธิบายอีกทีให้ดูท้ายคลิปนะครับวันนี้พารีวิวนิดๆนะครับในตัวของ Hijet Turbo Cruise นะครับเป็นตัวประตูไฟฟ้าด้วยจากโรงงานเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นหนึ่งเลยคือสีที่โดดเด่นนะครับกระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวออปชันเนี่ยจะมีในส่วนของไฟนะครับที่เป็น LED แบบเต็มระบบเลยนะครับมีไฟเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ย ตัวเริ่มจะเป็นสีดำนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมี เซ็นเซอร์นะครับมาจากโรงงานทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับและรวมถึงไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับจะเป็น LED แบบเต็มรูปแบบด้วยนะครับก็ถ้าโดยรวมๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถสไตล์ญี่ปุ่น kei car จริงๆนะครับและอย่างคือได้เครื่องเทอร์โบเนี่ยเหมาะกับการใช้งานในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดก็ได้นะครับแต่ว่าเครื่องอาจจะไม่ได้ใหญ่มากก็คือ 660 cc นั่นเอง แรงม้าอยู่ที่ 53 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คันนี้นิยมสุดๆก็คือในเรื่องของความประหยัดนะครับแล้วก็เป็นรถนำเข้าทั้งคันนะครับแบบ 32 ถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนป้ายเขียวนะครับผมก็มาที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อกระทะขอบ 13 นิ้วนะครับผมแล้วตัวนี้เนี่ยเนื่องจากตัวรถเป็นสไตล์รถสูงเนาะก็จะมีกระจกที่มองข้างเวลาเราจอดเทียบเส้นหรือขนานนะครับจะอยู่จุดนี้เลยกันสาดที่มาจากโรงงานนะครับซึ่งตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นแท้เลยนะครับจาก Daihatsu เนื่องจากเป็นรุ่นตัวท็อปสุดเนี่ยก็จะเป็น smart key หรือเป็น keyless นะครับกดเปิดปิด unlock ได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวประตูสไลด์เนี่ยสามารถเปิดปิดแบบนี้ได้ครับสะดวกกับการใช้งานมากๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นออปชันจากโรงงานนะครับผม เปิดปิดจากตัวนี้ได้เลย หรือว่ากดจากผู้ขับขี่ได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมดูด้านหลังนะครับ ครับผมก็มาที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีใบปัดน้ำฝนนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวกล้องมองหลังจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ keyless นะครับ สามารถกดเปิดปิดล็อกจากปุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟเบรกกับไฟถอยเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นี่มาจากโรงงานรวมถึงนะครับ ตัว กันชนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสีเดียวจากโรงงานมาเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นบันไดแล้วก็ rack เนี่ย ตัวนี้เป็นออปชันที่ติดตั้งเพิ่มในไทยนะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาเก็บของเนี่ยก็เปิดได้ง่ายมากเลย ประมาณนี้เลยครับ เก็บของได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวกระจกอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างกว้าง เหมาะกับการโดยสารขับขี่นะครับ เก็บของที่ไม่ต้องไปเป็น open air นะครับ ฝนตกอะไรต่างๆ เราก็สามารถขนของได้ ยังไงตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูที่ผู้ขับขี่ครับ มาที่ด้านในนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นรถพร้อมส่งมอบเนาะที่กำลังจะเตรียมส่งลูกค้าเนี่ยผมก็ขอแนะให้ดูตัวออปชันไปเลยละกันนะครับก็ในส่วนนี้ที่จะเพิ่มเติมให้ในไทยแล้วก็เป็นของแถมนะครับก็คือจะเป็นตัวจอ Android แล้วก็จะมีกล้องในตัวอีกทีหนึ่งนะครับตัวการใช้งานเนี่ยง่ายมากนะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยก็สามารถปรับตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าและด้านหลังนะครับแต่ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นออโต้อย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ CVT แบบออโต้ด้วยผมว่าก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เหมาะกับการขับขี่ในเมืองเนาะรถติดๆไม่ต้องมาเมื่อยนะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวเพราะการใช้งานผมบอกเลยว่า Daihatsu หรือตระกูลโตโยต้าเองเนี่ย แอร์เนี่ยคือเบอร์หนึ่งอยู่แล้วในการใช้งานนะครับตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับผมว่าเหมาะนะเพราะว่าในไทยเนี่ยด้วยอากาศร้อนเนาะบางทีเราจอดกลางแดดหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะมีความร้อนสะสมแต่เนี้ยเวลาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเปิดแอร์แป๊บเดียวเนี่ยคือเย็นแล้วเพราะเบาะเองคือไม่ได้สะสมความร้อนแล้วก็เป็นแบบ waterproof นะครับถ้าเกิดโดนน้ำโดนสิ่งสกปรกก็ให้รีบเช็ดทันทีก็สามารถออกได้เลยนะครับตัวไฟตัวนี้จะเป็น LED ด้วยนะครับแล้วก็จะมี Inner Mirror เป็นกล้องในกระจกนะครับเป็นกล้องมองหลังแล้วก็กล้องแทนกระจกมองหลังด้วยซึ่งจะอยู่ในตระกูลพวกรถเอาผาดเนาะราคา 4-5 ล้านแต่ในคันนี้ 800,000 กว่าบาทมีออปชันนี้ด้วยนะครับเป็นไฮไลท์เลยแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมีเป็นปุ่ม Start ครับแล้วก็ชุด controller ทั้งประตูระบบความปลอดภัยระบบช่วยขับขี่ต่างๆเนาะกระจกตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับพับได้นะครับปรับต่างๆเนี่ยเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมี central lock ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังครับครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Daihatsu Hijet Cargo ตัว Cruise Turbo นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเกรดท็อปสุดที่ทางโชว์รูมผมขายนะครับซึ่งตอนนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับพร้อมส่งมอบและออปชั่นแบบนี้เลยติดฟิล์มติดจอมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ครับแต่ไม่ได้รวม rack หลังคานะครับราคาพิเศษครับ 849,000 บาทถ้าตอนนี้เนี่ยสีเหลือน้อยนะครับสนใจติดต่อมอสมาได้เลยด้านล่างนะครับอยากทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการสั่งซื้อจากไฟแนนซ์คันนี้เนี่ยดาวเริ่มต้นเพียง 99,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้มี4สีนะครับขาวสีดำสีส้มนะครับแล้วก็สีเขียวมีคันนี้เลยนะครับอย่างคันนี้ก็เป็นรถพร้อมส่งมอบเนี่ยติดต่อมาได้เลยครับถ้ายังไงตัวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ